ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ เช้าวันจันทร์สดใส ออกครึ้มๆ หน่อยพี่น้องเนาะ ครึ้มๆ ก็ยังฝนสิตกพี่น้องเนาะ เหมือนดลบันดาลให้พบพานผู้สาวเฒ่า อายุเจ้า 40 พอดีเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้าสดใส ตอนเช้าลมเย็น ครึ้มๆ คล้ายๆ ฝนสิตกพี่น้องเนาะ สิตกบ่ตก ครึ้มๆ ตกลกๆ แลกๆ อยู่พี่น้อง ฝนก็ได้ เทจากๆ ลมพี่น้องเนาะ ให้ลมสดชื่นลมเย็นกัน มาครับพี่น้องนะ นี่ครับ มากินข้าวกันมื้อนี้ครับ มากินข้าวกับน้าจ๊ะกันก่อนพี่น้องเนาะ นี่ได้แจ่วบองมากินเนาะ กินง่ายๆ พี่น้องเนาะ แจ่วบอง แจ่วบอง จ้ำแจ่วบองแซ่บๆ ครับนี่ อ้าย นี่ครับ ลืมบักเขือพี่น้องนะ สุดยอด เอาพี่น้องมา ผมมีอย่างหลายพี่น้องนะ เป็นคอนเซปต์เดิม กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกินพี่น้องนะ แซ่บอีหลี มาพี่น้องเด้อ ปลาร้าบอง ปลาร้าบอง แซ่บๆ ครับ กินง่ายอยู่ง่าย เลี้ยงง่ายพี่น้องนะ มีอย่างหลายพี่น้องนะ ทักทายพี่ทักทายน้องตอนเช้าๆ ผมบอกคลิปหน้าพี่น้องนะ นี่ทักทายพี่น้องเช้าๆ ซื่อ ไว้เจอคลิปหน้าอีก มื้อนี้ไว้แค่นี้พี่น้องเนาะ เจอคลิปหน้า จัดเต็มพี่น้องเนาะ ครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ มีความสุขสุขทุกคนครับ สู้ๆ ครับ